สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องนะ unbox เป็น external disk นะครับ external disk นะครับ หรือว่า portable storage นะครับไอตัวนี้นะครับจะมี password เป็น protection ป้องกันนะครับ สามารถใส่ password เพื่อป้องกัน ข้อมูลหายได้ อันนี้เป็นตัวบันทึกข้อมูลนะครับ ยี่ห้อนะดูยี่ห้อ ดูที่ยี่ห้อครับ ยี่ห้อ Western นะครับ หรือ WD นะครับ ความจุของดิสตัวนี้นะครับ เป็น external นะครับ external disk ตัวนี้ก็คือ5 TB 5 TB 1 TB เท่ากับ 1,000 กิกะไบต์นะครับ เพราะฉะนั้นเท่ากับ 5,000 กิกนะครับ หรือ 5,000 กิกะไบต์นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะฮะเราสามารถบรรจุข้อมูล ได้เยอะนะครับ ในเรื่องของวิดีโอภาพนิ่งต่างๆ นอกจากนี้แล้วก็จะมีของแถมนะครับ ก็คือให้สแกน ตัวนี้นะครับ ให้สแกนตัวนี้เพื่อ ที่จะมีการกู้ข้อมูลให้ฟรีนะครับ มีการบริการกู้ข้อมูล จากฮาร์ดดิสก์นี้ให้ฟรีนะครับ ถ้ามันหายไป โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพลิกกล่อง นะครับ ตามนี้เลยนะครับ กล่องเป็นลักษณะอย่างนี้ อันนี้ราคาประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ 3,000 กว่าบาท 3,000 กลางๆนะครับ ซื้อมาจาก Power Buy นะครับ เพื่อบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับภาพนิ่งและวิดีโอต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันเลยครับ แกะด้านบนนะครับ โอเคนะครับ ค่อยๆดึงออกมา ลักษณะหน้าตาของ เป็นแบบนี้นะครับ แกะออกเลยครับ โอเคครับ พลิกกลับด้านครับ หยิบออกมาเลยหยิบออกมาได้เลยครับ สิ่งที่เขาให้มานะครับ ก็คือคู่มือตัวนี้นะครับ คู่มือ เปิดข้อมือคู่มือนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ นะครับ อันนี้ก็คงไม่ต้องไปอ่านนะครับ เพราะเราไม่ต้องการรายละเอียดมาก มีทั้งภาษา ภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะนะครับ ลายตาไปหมด อันนี้ไม่ต้องไปอ่านครับ เพียงแค่เป็นคู่มือในการใช้ นั่นก็เก็บไว้ส่วนหนึ่ง นะครับ สายครับ เขาจะให้สายมา 1 ชุดสำหรับ เสียบนะครับกับตัว portable storage ตัวนี้หรือว่า external hard disk ตัวนี้นะครับ เป็นสาย ด้านหนึ่งเป็นด้าน USB เสียบเท่ากับโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ของเรา อีกด้านหนึ่งก็เสียบเข้ากับ portable storage หรือว่า external hard disk นะครับ เป็นช่องแบบนี้นะครับ โอเคครับพลิกกลับก่อน นะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ที่มียี่ห้อกำกับไว้ว่า WD หรือว่า Western นะครับ เป็นยี่ห้อ Western โอเคครับ ลองเสียบดู เสียบ ให้ตรงนะฮะ ถ้าเสียบไม่ตรงไม่เข้านะครับ ดูจะเป็นเงี้ยงนิดนิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ โอเค เสียบเข้าไป ส่วนที่เหลือนี้เราจะไปต่อกับโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เพื่อโอนหรือถ่ายข้อมูลหรือเก็บข้อมูลนะครับ สามารถพกพาติดตัวไปได้นะครับ ซึ่งการพกพาติดตัวนี้เขาเรียกว่า portable ก็นำไป ติดตัวกับเราได้นะครับ เป็นขนาดที่ไม่ใหญ่มากนะครับ storage สำหรับการเก็บข้อมูล นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำ ตัวนี้ไปเสียบกับโน้ตบุ๊กเพื่อโอนถ่ายข้อมูลเกี่ยวกับวิดีโอนะครับ ที่จะใช้ ในการสร้างสรรค์ผลงานนะครับ ผลงาน ครับแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่อง เจ๊เจ๊มาแล้วด้วยครับ สวัสดีครับ โอเคครับ